มือใหม่ควรเล่น full team หรือ full meta มากกว่ากันครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ID Game by at o บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมมันมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้หลังจากเราหายไปนานเลยไม่ได้มีสาระน่ารู้ออกมานานมากๆครับจนต้องร้องขอนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคำถามที่แบบว่าผู้เล่นใหม่ค่อนข้างเยอะสำหรับการเปลี่ยน FIFA Online 4มาเป็น FC Online เนี่ยก็จะทำให้แบบว่ายอดคนที่มาเล่นใหม่เนี่ยก็สูงมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายว่า full team กับ full meta เนี่ยอันไหนมันเดียวกันแล้วมันเหมาะสมกับใครมากกว่ากันนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อันดับแรกฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามกันด้วยแล้วกันนะครับอันดับแรกเราเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับ full team เนี่ยเรียกได้ว่าในเกมนี่มีหลาย full มากแล้วก็อย่างที่น้องๆทุกคนรู้กันอยู่แล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีทีมที่ชอบอยู่แล้วนั่นเองใครที่ชอบทีมอะไรลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยแล้วกันนะครับก็จะมีพวกเชลซีลิเวอร์พูลแมนยูมาดริดเอซีมิลานเป็นประมาณนี้นั่นเองซึ่งจะบอกก่อนข้อดีของการเล่น full team ก็คือการมีฟีเจอร์ที่ยอดเยี่ยมทำให้การบวก stat overall ของนักเตะเนี่ยเพิ่มมายิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเอาง่ายๆคือสมมติว่าถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าเล่นทีมชาติอังกฤษแบบนี้อังกฤษเรากดเข้าปุ๊บเนี่ยมันจะมีเริ่มแต่ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 ซึ่งมันจะมีบอกเลยว่านี่เห็นไหมว่าเราต้องเล่นกี่แมตช์เพื่อที่จะปลดล็อกตามนั้นๆนั่นเองสมมติว่าถ้าเราได้ขั้น 4 เนี่ยเราก็จะตามนี้เลยครับบวก overall 3 บวกส่งไกล 2 แล้วก็บวกการจบสกอร์อีก 1 นั่นเองนะครับซึ่งรายชื่อมันเนี่ยสามารถดูได้ว่าเอ้ยพี่ทีมอังกฤษเนี่ยมีใครบ้างนี่เลยครับตามนี้เราสามารถมาดูได้หมดเลยแล้วก็มันก็จะได้ boost ตามนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครแบบว่าเพิ่งแบบว่าเริ่มมาทำพี่ผมยังไม่ทำอะไรมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเอ้ยทำไมมันไม่ปลดล็อกทำไมพี่เขาทำไมได้แบบว่า overall บวกเยอะจังซึ่งเราต้องทำภารกิจเพื่อปลดล็อกนั่นเองนะครับอย่าง 22 บราซิลเนี่ยก็จะเพิ่มเห็นไหม8คนขึ้นไปก็จะมีทางหน้าของการเลี้ยงบอล3ควบคุมบอล3คล่องตัว 2 ปฏิกิริยา 2 นั่นเองนี่คือข้อดีของการเล่น full team ก็คือจะมีบวก overall ต่างๆ เข้าไปให้ทำให้นักเตะในทีมเนี่ยค่อนข้างสมดุลนั่นเองนะครับซึ่งข้อเสียก็มีเหมือนกันครับข้อเสียของการเล่น full team คือ 1 ถ้าใจไม่รัก full team นั้นอย่าเล่นนะครับเพราะบางคนเนี่ยเล่นได้แป๊บเดียวก็แบบได้ขายทีมเพราะอย่าลืมว่าการขายนักเตะแต่ละครั้งเนี่ยมีการเสียภาษีด้วยนั่นเองนะครับอันดับที่ 2 เลยคือไม่ได้เก่งทุกตำแหน่งนั่นเองนะครับอย่างบางทีสมมติว่าเป็น full ลิเวอร์พูลอย่างที่พี่ชอบเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เก่งทุกตำแหน่งอาจจะมีแบบจุดอ่อนคืออาจจะเป็นแบบว่าประตูอาจจุดอ่อนตัวสำรองไม่เยอะอะไรเป็นแบบนี้นี่คือข้อสำคัญมากๆของการเล่น full team ต้องใจรักจริงแล้วค่อยเล่นนะครับอันดับที่ 3 การเล่น full team คือถ้าในชีวิตจริงไม่เสริมนักเตะในเกมก็ไม่มีทางที่จะได้เสริมนักเตะแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือชีวิตจริงเสริมนักเตะไม่เท่าไหร่ในเกมก็ต้องมาลุ้นอีกว่าไอ้ตัวที่เสริมเข้ามาในชีวิตจริงเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่าในเกมอย่างเช่นลิเวอร์พูลเนี่ยเสริมไปอย่างทางดอมินิกโซบอสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์วาตารุเอนโดเงี้ยถ้าไม่เล่นเปียท็อปโอ้พี่บอกเลยว่าเล่นยากแน่นอนนะครับในจุดนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเสียของการเล่น full team นั่นเองนะครับก็สำหรับ full meta อันนี้พี่ก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่พี่ว่าเล่น full meta เนี่ยจะดูโอเคกว่าแล้วก็ไม่ต้องไปทำภารกิจปลดล็อกอะไรมากเลยก็คือถ้าสมมติเราบวกเนี่ยเป็น silver คือบวก5เนี่ยบวก5 3 ตัวบวก5 6 ตัวเนี่ย overall มันก็จะบวกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนในบางคนซื้อ ADM ล้วนมา แล้วก็มาจัดเนี่ยมันเอาง่ายๆเลยนะครับอย่างคุณแค่บวก3เนี่ยเอาคุณบวกอีก1แล้วสมมติว่าพลัง120เนี่ยคุณจะได้พลังเป็น121แค่นี้เลยง่ายมากด้วยนะครับข้อดีของฟูลเมตาอันดับแรกเลยเราสามารถเลือกตัวเมตาที่เราชื่นชอบได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งพี่เคยทำคลิปสอนไปแล้วฟูลเมตามันจะเป็นวิธีเลือกกองหน้าเมตากองกลางเมตากองหลังเมตาปีกเมตารวมถึงประตูเมตาอยู่ในคลิปสาระน่ารู้นั่นเองสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แนะนำว่าเข้าไปดู playlist นั้นแล้วจะได้สาระมากๆเลยนั่นเองนะครับอันดับที่2ฟูลเมตาดีกว่าฟูลทีมยังไงขีดเส้นใต้นะครับเก่งทุกตัวเก่งทุกตัวเพราะว่าอะไรเราเลือกเองทุกตำแหน่งด้วยนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายเนี่ยโอ้เตโอเนี่ยคือถ้าคุณไม่ได้เล่นพวกแบบว่าเอซีมิลานคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้เตโอในฟูลทีมแน่นอนถูกต้องไหมแล้วก็สมมติว่าเป็นแบ็กขวาพี่แบ็กขวาเล่นใครดีวะถ้าเป็นแบบว่าเมตานี่โอ้โหเราเลือกได้เลยเดียกงดาโลอะไรเงี้ยเราเล่นได้หมดเลยฮาคิมี่อย่างเงี้ยสมมติว่าคุณไปทำฟูลทีมแล้วคุณไปเล่นแบบสมมตินะครับคุณไปทำฟูลทีมเซาท์แฮมป์ตันอ่ะแบ็กขวาคุณจะใครนาธาเนียลคลายมันก็ไม่ใช่เมตามันก็อาจจะไม่เก่งมันอาจจะเป็นบ่อในจุดนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็เลยถึงบอกว่าฟูลเมตาเก่งทุกตำแหน่งแน่นอนอันดับที่3ฟูลเมตาสำหรับพี่คืออะไรครับพี่ฟูลเมตาสำหรับพี่คือเป็นตัวที่ทุกคนเล่นแล้วเข้ามือซึ่งไม่จำเป็นว่าเอ้ยมันต้องเป็นพี่อย่างเดียวเราสังเกตดูง่ายๆคือบางคนถนัดลุดกุลิตบางคนไม่ถนัดลุดกุลิตซึ่งพี่เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ได้ถนัดลุดกุลิตเลยถึงแม้ว่าลุดกุลิตมันจะเก่งก็ตามแต่มันเป็นเมตาพี่ตัวใหญ่บังบอลได้ซึ่งพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ได้ถนัดลุดกุลิตเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็ถือว่าถ้าใครเป็นมือใหม่พี่ก็อยากจะแนะนำว่าให้เล่นฟูลเมตาเนี่ยจะดีที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพี่จะไปสอนวิธีการเลือกใช้แผนละกันว่ามือใหม่เนี่ยควรเล่นแผนไหนละกันครับหรือใครอยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วพี่จะมาทำให้น้องๆดูแล้วกันว่าสาระน่ารู้ที่จะมาสอนในคลิปหน้าอยากให้เป็นอะไรนะกันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ